สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเวียร์พาคุณแม่และภรรยาทำบุญที่วัดในวันเข้าพรรษาอย่างเรียบง่ายใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับวันแต่งงานของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารสและวิกกี้ภรรยาสาวซึ่งทั้งคู่มีการปล่อยภาพปล่อยคลิปออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมยินดีกับทั้งคู่อย่างต่อเนื่องล่าสุดเนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษาเวียร์ได้พาคุณแม่และภรรยาสาวคนสวยวิกกี้ไปทำบุญที่วัดด้วยกันโดยคุณแม่พลอยไพลินคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ได้โพสต์ภาพไปทำบุญด้วยกันกับลูกชายสุดที่รักและลูกสะใภ้พร้อมระบุแคปชั่นว่าสาธุสาธุสาธุ May you be well happy and peaceful ขอให้มีความสุขกายสุขใจหลังจากที่คุณแม่โพสต์รูปดังกล่าวไปก็มีแฟนๆเข้ามาอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ